1ได้บอกว่า พระหัตถ์ของพระเจ้ามาอยู่เหนือข้าพเจ้า ได้ถูกบันทึกโดยท่านเอเสเคียลแล้วบอกว่า พระหัตถ์ของพระเจ้ามาอยู่เหนือข้าพเจ้า พี่น้องพูดสิครับพระหัตถ์ของพระเจ้ามาอยู่เหนือข้าพเจ้า แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า หลายครั้งในความคิดของคนอิสราเอลในเวลานั้นคิดว่าพระเจ้าไม่อยู่แล้ว คิดว่าพระเจ้าจะมีจริงเหรอในโลกนี้ หรือบางคนก็คิดว่าถ้าพระเจ้ามีจริงเนี่ยพระเจ้าก็คงจะทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย เพราะว่าดูเหมือนว่าทุกอย่างรอบข้างเนี่ยมันจะอธิบายด้วยเหตุผลไม่ได้ แต่ในพระคัมภีร์ได้ถูกบันทึกไว้ว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือข้าพเจ้า แสดงว่าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย ฮาเลลูยา หลายครั้งชีวิตของเราเราดูเหมือนว่าโอ้ชีวิตมันแย่มาก ชีวิตไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้ว มีไหมครับที่ติดล็อกแล้วไปต่อไม่ได้ มีไหมครับที่เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาแล้วรู้สึกว่าโอ้โหพระเจ้าอยู่ไกลเหลือเกิน แต่วันนี้เนี่ยพระเจ้าของพระเจ้ามาหนุนใจท่านด้วยถ้อยคำของพระเจ้าว่าพระหัตถ์ของพระองค์เนี่ยอยู่เหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย ประการต่อมา และพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าออกมาด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า เอเสเคียล ซึ่งได้เข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วก็ได้ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าในเวลานี้เนี่ยพระองค์ไม่ได้นำผ่านทางพระวจนะอย่างเดียว แต่พระองค์นั้นได้ทรง สถิตอยู่ด้วยกับเอเสเคียลพระวิญญาณเลิศของพระเจ้านะตรงในเวลานั้นเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อเรียกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่มันก็คือพระวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณที่พระองค์นั้นได้ทรงประทานนะผ่านมายังผู้เผยพระวจนะของพระองค์ในแต่ละยุคแต่ละสมัย พระองค์ประทานพระวิญญาณเลิศสติปัญญาความเข้าใจผ่านทางดาเนียลพระองค์ก็จะมาปรากฏพระวิญญาณก็จะนำดาเนียล วันนี้พระวิญญาณนำเอเสเคียลพระองค์ก็สถิตอยู่เหนือ เอเสเคียลและพระองค์ก็ทรงนำเอเสเคียลออกมาด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า ฮาเลลูยา พี่น้องครับวันนี้เนี่ยเป็นยุคที่พระเยซูคริสต์เนี่ยพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วเมื่อพระองค์นั้นได้ทรงเสด็จไปนั่งอยู่ที่เบื้องขวาของพระเจ้าพระองค์บอกว่าเราจะประทานพระผู้หนึ่งให้ลงมาอยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลายนั่นก็คือพระวิญญาณแห่งความจริงและความเข้าใจทั้งมวล ท่านผู้นี้จะช่วยท่านให้รอดจะนำท่านจะหนุนท่านจะชูท่าน พระเจ้าพระวิญญาณอยู่กับเราทั้งหลาย พูดสิครับว่าพระองค์อยู่กับเรา ประการต่อมาโอเคเมื่อกี้เรา ดูตามพระคัมภีร์นะฮะพระองค์สถิตอยู่ด้วยพูดสิครับว่าสถิตอยู่ด้วย ประการที่สองก็คือพระองค์ทรงนำ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าพระองค์ทรงเห็น พระองค์ทรงรู้แล้วพระองค์ก็ทรงเข้าใจ อาเมนไหม พระองค์ทรงเห็นพระองค์ทรงรู้แล้วพระองค์ก็ทรงเข้าใจนะฮะเมื่อสถิตอยู่ด้วยประการต่อมาก็คือนำ ประการต่อมาคืออะไรครับ ประการต่อมาคืออะไรครับ วาง และวางข้าพเจ้า ไหน ตรงและวางข้าพเจ้าไว้ที่กลางวางเขา หลายครั้งชีวิตของเราถูกพระเจ้าวางไหมครับ ให้ไปอยู่สุราษฎร์ไปอยู่ทำไมเนี่ย ญาติพี่น้องก็ไม่มี ให้ไปอยู่นาเดิมอยู่ทำไมเนี่ยให้ไปอยู่ชัยยาอยู่ทำไมเนี่ยแล้วให้มาอยู่คริสตจักรพระทัยกรุณาแล้วมาอยู่ทำไมเนี่ย เพราะว่าพระเจ้าวาง ฮาเลลูยา บอกคนข้างๆสิครับว่าพระเจ้าวาง หลายต่อหลายครั้ง เราไม่ชอบการวางของพระเจ้า ภายในจิตใจเราเราเป็นไปตามความคิดเหตุผลของเราเราไม่ชอบการวางของพระเจ้าวันนี้เองถ้าท่านดูใน 2,000 ปีที่แล้วเอเสเคียว ยังไงครับ เอเสเคียวยังไงครับ เอเสเคียวไม่ชอบเลยที่พระเจ้ามาวางไว้ที่นี่ มีไหมครับที่ท่านรู้สึกกระอักกระอ่วนใจเหลือเกินในการวางของพระเจ้ามันไม่ใช่นะพระเจ้าอย่าวางลูกตรงนี้นะพระองค์อย่าวางนะพระองค์นะมันไม่ใช่นะตาเห็นมันไม่ใช่นะแต่พระเจ้าวางไว้ที่นี่ฮาเลลูยา เอเสเคียวเป็นยังไงครับที่วางไว้ตรงนี้เนี่ยดูนิดหนึ่งนะฮะและวางข้าพเจ้าไว้ที่กลางวางเขามีกระดูกเต็มไปหมด ทำไมไม่ไปวางในห้างเซ็นทรัล ทำไมไม่ไปวางในชายทะเลที่มีทะเลสวยๆน้ำตกงามๆทำไมมาวางข้าพระองค์ ท่ามกลางกองกระดูกแล้วกองกระดูกมากมายแล้วได้บันทึกว่าเป็นกระดูกแห้งด้วย นะครับ เราไม่เข้าใจพระเจ้าหลายๆครั้งชีวิตของเราเราไม่เข้าใจพระองค์ว่าพระองค์มีพระประสงค์ในชีวิตของเราอย่างไรแต่วันนี้เนี่ย เราไม่ต้องเข้าใจก็ได้ครับแต่เราจะเดินตามพระวจนะด้วยกัน อาเมนไหม เราไม่ต้องเดินด้วยความเข้าใจก็ได้ แต่เราจะเดินตามพระวจนะด้วยกัน ฮาเลลูยา เพราะว่าความคิดเหตุผลจอมปลอมนะครับ มันอยู่ในหัวของเรา มันเกินความคิดที่เราจะเข้าใจ แต่ถ้าวันนี้เนี่ยพระเจ้าวางเราด้วยพระวจนะอย่างไรก็เดินไปกับพระวจนะนั้น ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะดูด้วยกันว่าเอเสเคียลเนี่ยเขามีท่าทียังไงนะครับ มีท่าทียังไง ข้อที่ 2 อันนี้ข้อแรกนะฮะ ข้อที่แรกนะครับ ข้อที่ 2 ผมคาดหวังว่าผมจะจบภายใน 30 นาทีนะฮะ ข้อที่ 2 นะครับ พระองค์ทรงพาข้าพเจ้าไปเที่ยวในหมู่กระดูกเหล่านั้น ทำไมไม่ไปหมู่เกาะสุรินทร์ <laughs> ทำไมพระองค์พามาเที่ยวในหมู่กระดูกเหล่านั้น ข้อที่ 2 พระองค์ทรงพาข้าพเจ้า พี่น้องเห็นไหมครับ พระองค์สถิตอยู่ด้วย พระองค์นั้นได้ทรงนำ พระองค์นั้นได้ทรงวาง แล้วพระองค์นั้นได้ทรงพา เห็นไหมครับ ทุกอย่างเนี่ยมีพระเจ้าอยู่หมดเลย ยังไม่ถึงข้อ 3 เลย พระเจ้าก็อยู่เต็มๆ แล้วกับเรา อาเมนไหม อาเมนไหมครับ นะ เพราะเนี่ยพระองค์ทรงพาข้าพเจ้าไปเที่ยวในหมู่กระดูกเหล่านั้น ดูเถิดมีกระดูกที่วางเขามากมาย ถ้าเราดูในเวลานั้นนะครับ กระดูกนี้เนี่ยตายมานานแล้วนะ มันยิ่งกว่าคนตายใหม่ๆ อีกนะครับ ก็คือว่าถ้าดูสภาพฝ่ายกาย ฝ่ายกายที่เรามองเห็นเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วนะครับ ชีวิตของเราก็เหมือนกัน ถ้าเรามองดูปัญหาที่เราเผชิญอยู่ตรงนี้เนี่ย บางทีเนี่ยเราต้องเผชิญอยู่มันเหมือนกับกระดูกแห้งอะ วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า มันเป็นปัญหาเรื้อรัง มีไหมที่เรื้อรังอยู่ มันเหมือนกระดูกแห้ง ถ้าเรามองด้วยสายตาเนี่ย มันไม่สามารถที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกแล้ว สันติสุขของเราก็หายไปหมดแล้ว กำลังใจเราก็หายไปหมดแล้ว ความหวังเราก็หมดแล้ว เพราะเนี่ยมันไม่มีทางโดยสายตาที่เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะกลับคืนฟื้นชีพขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็ไม่ต่างอะไรกับท่านเอเสเคียลที่ท่านได้ผจญอยู่ในเวลานี้นะครับ ขณะที่ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้านะ อำนาจของความมืดได้ปกคลุม ความหดหู่ ความเหี่ยวเฉาอะไรทั้งหมดเนี่ยมันปกคลุมอิสราเอล แต่พี่น้องครับ สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ย พระเจ้าได้ทรงบอกไว้ว่าเพื่อชนชาติเหล่านี้เนี่ยจะได้รู้จักเรา บางครั้งปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเรา พระเจ้าอนุญาตให้เกิดเพื่อที่จะให้เรารู้จักกับพระเจ้ามากขึ้น เพื่อความเชื่อของเราจะเข้าไปสู่ความเชื่อแท้ที่มีอยู่ในพระคำของพระเจ้าอย่างเต็มเมล็ด อาเมนไหมครับ ในพระคัมภีร์ได้บอกนะครับว่าความสิ้นหวังนะครับได้ถูกปกคลุมไว้ทุกประตูบ้านนะครับ ทุกคนสิ้นหวังหมดเลยนะฮะ ภายในจิตใจของผู้คนนะ มันชักกะเย่อกันอยู่ ระหว่างความเชื่อกับความไม่เชื่อ มีไหมครับ มีไหมครับ ชีวิตของท่านที่ชักกะเย่อกันอยู่ ระหว่างที่ว่าเชื่อกับไม่เชื่อ เชื่อกับไม่เชื่อ แล้วก็เต้นเลย เชื่อกับไม่เชื่อ ถ้าไปไม่เชื่อมากๆ เนี่ยก็เต้นเหมือนคนโดนน้ำร้อนเลยนะ แต่ถ้า